Suzuki XL7 รถยนต์ Multi-Dynamic Crossover เข้มดุดัน เต็มขั้นกับระบบความปลอดภัย พร้อมลุยทุกเส้นทาง เติมเต็มชีวิตที่ท้าทาย สู่จุดมุ่งหมายที่ไร้ขีดจำกัด สัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม รถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศนะครับ It's Hara It's me เป็นตัวคุณในแบบที่เป็นคุณกับ Hara Jeans พบกับ Hara Jeans ได้ทุกสาขาทั่วประเทศ พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดเริ่มที่ 30% สนใจสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ฤดูกาลสุดเดือดสุดมันเริ่มต้นขึ้นแล้ว มาดูฟอร์มนักเตะประจำฤดูกาลจาก 7 ลีกใหญ่ทั่วยุโรป กับ FIFA Online 4 พร้อมช่องทางใหม่ Discord สแกน QR Code ตามภาพได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแฟนยูไนเต็ดกำลังจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วนะครับ เศร้าวันหนึ่งเฮวันหนึ่งครับ ที่แน่เนี่ยทีมกำลังจะได้นักเตะคนที่ 4 ในซีซั่นนี้ และเป็นตำแหน่งที่แฟนบอลยูไนเต็ดรอกันมานานนะครับ แถมเรื่องของการขายหุ้นของตระกูลเกลเซอร์ก็ยังเข้มข้นต่อเนื่องครับ วันนี้ข่าวที่น่าสนใจมีในหลายประเด็นจริงๆครับ เริ่มกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เมื่อวานบิลสื่อ tier 3ครับ ก็โยงตัวเขากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ รายงานระบุนะครับว่าพี่โดต้องการข้ามไปค้าแข้งที่เยอรมันกับทีมเสือเหลืองจริงนะครับ แต่ก็ติดอยู่ที่ทางดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่สามารถจะรับภาระค่าเหนื่อยของพี่โดได้ไหวนะครับ และนโยบายของดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ไม่สนับสนุนการคว้าตัวนักเตะอายุ 37 ปีอย่างพี่โดไปเสริมทีมนะครับ พวกเขาสนับสนุนการปลุกปั้นดาวรุ่งอย่างยูซาฟามูโกโก้วัย 17 ปีมากกว่านะครับ รวมถึงก็จะซื้อกองหน้าอย่างแอนโทนีโมเดสไปทดแทนทางเซบาสเตียน อาแลที่ป่วยอยู่นะครับ ฉะนั้นโต๊ะเจรจากับทีมจากเยอรมันก็น่าจะต้องล้มไปก่อนณเวลานี้นะครับ และคริสเตียโนก็อาจจะต้องหาสังกัดใหม่ต่อไปนะครับในส่วนของข่าวการขายหุ้นของตระกูลเกลเซอร์นั้นเวลานี้บลูมเบิร์กครับสื่อธุรกิจชื่อดังก็ระบุว่าการขายหุ้นส่วนน้อยของสโมสรหรือว่า minority stakes ออกไปให้กับนักลงทุนอื่นก็กำลังเดินหน้าไปนะครับ โดยตอนนี้คริสวิลเลอร์ครับผู้สื่อข่าว tier 3จาก Daily Mail ก็ระบุว่าสโมสรกำลังเจรจากับ Apollo บริษัทการลงทุนชื่อดังของสหรัฐอเมริกานะครับดำเนินกิจการเรื่องอสังหาริมทรัพย์หุ้น แล้วก็เครดิตทางการเงินครับซึ่งจากข้อมูลที่ดูบอลกับแนทหามานะครับน่าจะเป็นคนละเจ้ากับ Apollo Tyres หรือว่า บริษัทผลิตยางรถยนต์ชื่อดังที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการตอบรับจากแฟนบอลเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยสนับสนุนกลุ่ม Apollo เท่าไหร่นะครับเพราะมองว่ามันเป็นการขัดขวางการดำเนินการค่อยๆ take over สโมสรของเซอร์จิมเรดคลิฟนักธุรกิจชาวอังกฤษเจ้าของบริษัทเคมีภัณฑ์ Ineos ที่สนใจซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นแฟนผีตัวยง และทางเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยแฟนผีเชียร์กันเยอะมากๆนะครับแฟนๆบอกว่าพวกคุณเนี่ยไม่ได้รับการต้อนรับหมายถึงอพอลโลนะฮะ <laughs> ไม่ได้รับการต้อนรับนะฮะอย่าลงทุนกับสโมสรของเรานะครับในส่วนของเซอร์จิมเนี่ยก็มีหลายสื่อในอังกฤษเริ่มจะเขียนสกู๊ปประวัติของเขานะครับหลายสื่อก็วิเคราะห์ว่า ถ้าตระกูลเกลเซอร์จะพูดคุยกับเซอร์จิมเนี่ยนักลงทุนอื่นๆ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยด้วยเช่นกันนะครับ แต่นิวยอร์กไทมส์ครับสื่อดังของสหรัฐอเมริกาก็ระบุว่าณเวลานี้เนี่ยอย่างเป็นทางการนะครับตระกูลเกลเซอร์ยังไม่ได้ประกาศขายสโมสรแบบ official นะฮะเพียงแต่ว่าหุ้นส่วนน้อยตรงนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าอนาคตนักลงทุนที่จะมาซื้อหุ้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสจะกว้านซื้อหุ้นจากหุ้นเล็กๆนะครับก็จะกว้านซื้อหุ้นจนเป็นจำนวนหุ้นที่มากขึ้นได้ครับแต่แน่นอนนะครับว่าแฟนยูไนเต็ดก็แทบจะส่วนมากเลยนะครับก็เชียร์เซอร์จิมเต็มที่อย่างที่บอกไปนะครับและณช่วงเช้าวันศุกร์ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าเซอร์จิมเรดคลิฟเนี่ยได้มาคุยกับสโมสรแต่อย่างใดนอกจากการออกข่าวผ่านสื่อครับในส่วนของตำแหน่งตัวริมเส้นนั้นคึกคักเช่นกันนะครับไมค์เวอร์ไว tier 1จากเดอะเทเลกราฟสื่อดัชก็ระบุว่ายูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอ 80 ล้านยูโรหรือว่า 67 ล้านปอนด์ให้กับอาแจ็กซ์พิจารณาในดีลของแอนโทนีนะครับแต่ว่าข้อเสนอนั้นถูกปฏิเสธครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครจำกันได้อาแจ็กซ์นั้นเรียกค่าตัวแอนโทนีไว้ที่ 84 ล้านปอนด์หรือว่าราว 100 ล้านยูโรนะครับไม่แน่ใจนะครับว่ายูไนเต็ดจะเพิ่มตัวเลขเข้าไปอีกเพื่อสู้ต่อดีลแอนโทนีหรือเปล่านอกจากนี้นะครับเจสันเบิร์ด tier 2จากเทเลกราฟครับก็ระบุว่ายูไนเต็ดนั้นยังให้ความสนใจยานิกการาสโกปีกเบลเยียมของแอตเลติโกมาดริดที่ทีมตราหมีเปิดโอกาสให้ย้ายทีมได้นะครับเช่นเดียวกับโคดี้กักโปครับปีกจาก PSV ไอน์โฮเฟนแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังชั่งใจว่าจะย้ายทีมหรือเปล่าก็อยู่ที่ผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟกับ Glasgow Rangers ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับถ้า PSV เข้ารอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่กักโปจะอยู่กับต้นสังกัดเดิมต่อไปนะครับเวลานี้ครับตัวรุกริมเส้นลุ้น3ดีลครับคือการาสโกกักโปหรือว่าอาจจะทุ่มบ้าเลือดไปเลยกับแอนโทนีนะครับนอกจากนี้ครับยูไนเต็ดยังส่งทีมงานไปสอบถามดีลของเอลิฟเอลมาสปีกชาวมาซิโดเนียและเออร์วิงโลซาโนปีกเม็กซิกันจากนาโปลีครับรายงานจากจูโลกาดิมาซิโอเซียนข่าวสายอิตาลี tier 2นะครับแต่ก็เน้นหลักๆนะครับย้ำไปที่คาราสโกกักโปแล้วก็แอนโทนีครับโดยที่แอนโทนีเนี่ยราคาสูงเหลือเกินครับต้องลุ้นหนักๆเลยนะครับว่ายูไนเต็ดนั้นจะสู้ต่อหรือเปล่าครับทิ้งท้ายที่ดีลของพระเอกในงานสำหรับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับคาเซมิโร่จากรายงานของสื่อระดับสูงหลายสำนักของอังกฤษนำโดยพอลเฮิร์สที่1จากไทมส์เชื่อว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์บวกกับ 8 ล้านปอนด์ add-on ครับซึ่งเกือบจะเท่าตัวเลขที่ตกลงกับบาร์เซโลนาในดีลของเฟรงกี้เดยองตั้งแต่หลายสัปดาห์ที่แล้วนะครับรวมถึงไซมอนสโตนที่1จาก BBC ครับก็ระบุว่าคาเซมิโร่ใกล้ที่จะมาเป็นสมาชิกใหม่ของยูไนเต็ดสโตนเชื่อว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นนะครับขณะที่ฟริโซโรมาโนก็ระบุยืนยันเช่นกันนะครับว่ายูไนเต็ดจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการซึ่งก็หมายถึงถ้ายื่นทางการเนี่ยก็เท่ากับว่ามีการตกลงตัวเลขค่าตัวแล้วก็รายละเอียดส่วนตัวกับนักเตะเรียบร้อยแล้วภายในวันศุกร์นี้นะครับหมายถึงถ้ายื่นวันศุกร์นี้ทุกอย่างก็น่าจะเรียบร้อยแล้วครับสัญญาจะอยู่ที่ 4 ปีบวกออปชั่นอีก 1 ปีอย่างไรก็ตามขณะที่ผมกำลังผลิตคลิปนี้ ประมาณ 7 โมงเช้ากว่าๆเนี่ยก็ยังไม่ done deal หรือว่ามีการปิดดีลได้ชัดเจน หรือว่ายังไม่มี here we go นะครับ แต่ข่าวก็น่าจะเข้มข้นมากตลอดวันศุกร์รอลุ้นไปด้วยกันหนักๆกับดูบอลกับแนทนะครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ ฮาร่ายีนส์ และ FIFA Online 4